Sony เอ เซเว่น อาร์ Mark ไฟว์ อัปเกรดการประมวลผลของ AI เต็มระบบ ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับกล้อง mirrorless ยอดนิยมอย่าง Sony เอ เซเว่น อาร์ Mark ไฟว์ ซึ่งตลาดของกล้อง mirrorless full frame นะครับ ช่วงนี้ก็ร้อนแรงกันพอสมควร ทั้ง Canon นะครับก็ได้ออกรุ่นใหม่มาอย่าง Canon อี โอ เอส อาร์ แปด หรือ Panasonic นะครับก็ได้ออกรุ่นใหม่อย่าง Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู และสำหรับ Sony เอ เซเว่น อาร์ Mark ไฟว์ นะครับจะมีจุดเด่นที่น่าสนใจอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับสเปคคร่าวๆของกล้อง Sony เอ เซเว่น อาร์ Mark ไฟว์ นะครับ ก็ได้ใช้เซ็นเซอร์ Exmor R CMOS Full Frame สามสิบห้า มิลลิเมตร โดยให้ความละเอียดถึง หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซล มีระบบ bionz xr ที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการประมวลผลถึง แปด เท่า รองรับการถ่ายภาพยนตร์แบบ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรม per sec และแบบ โฟร์ เค ได้ถึง หกสิบ เฟรม per sec ระบบ Auto Focus รุ่นใหม่ สามารถปรับค่า ไอ เอส โอ ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย ซึ่งถ้าตั้งค่าเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ จะสามารถปรับ ไอ เอส โอ ได้ในระยะ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย และสำหรับการถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับ จะสามารถดัน ไอ เอส โอ ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สามหมื่นสองพัน การใช้งานแบตเตอรี่นะครับ จะสามารถถ่ายได้ สี่ร้อยสี่สิบ ภาพถึง ห้าร้อยสามสิบ ภาพนะครับ ถ้าใช้แต่จอ แอล ซี ดี จอเล็กๆนะครับ เมาส์ที่ใช้ก็จะเป็น e-mount ของ Sony เลย ติดตั้งระบบป้องกันฝุ่นที่ประจุบนฟิลเตอร์ พร้อมกลไกการสั่นแบบ Ultrasonic สามารถบันทึกภาพเป็นไฟล์ RAW สิบสี่ บิตได้ และไฮไลท์นะครับก็ยังมี Picture Profile ในรูปแบบต่างๆ ติดตั้งฟังก์ชันการลดสัญญาณรบกวน ระบบโฟกัสเป็นแบบ Fast Hybrid Auto Focus โดยมีจุดโฟกัสถึง หกร้อยเก้าสิบสาม จุด ความไวของโฟกัสนะครับจะอยู่ที่ อี วี สี่ ถึง อี วี ยี่สิบ ช่องมองภาพนะครับก็จะใช้เป็นจอ โอ แอล อี ดี ส่วนหน้าจอมองภาพนะครับจะเป็นจอ แอล ซี ดี ที เอฟ ที แปด เซนติเมตร รองรับการทัชที่หน้าจอ ซึ่งจอ แอล ซี ดี ของ เอ เซเว่น อาร์ Mark ไฟว์ นะครับก็จะเป็นแบบฟลิปออกข้างได้ ฟีเจอร์เด่นๆของ AI ใหม่นะครับก็จะเป็นการประมวลผลที่มีการเรียนรู้ที่ล้ำสมัยกว่าเดิม โดยเรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของมนุษย์ และปรับปรุงความแม่นยำ รวมถึงการขยายการเรียนรู้ของ เอ ไอ อาทิยานพาหนะและแมลง มีระบบป้องกันการสั่นไหวออปติคอลแบบ ห้า แกน ช่วยป้องกันภาพสั่นไหวด้วยความแม่นยำสูง สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ถึง สิบ เฟรมต่อวินาที โดยมีการติดตามออโต้โฟกัส ตัวบอดี้นะครับทำจากแมกนีเซียมอลลอยที่ทนทาน รองรับการกดชัตเตอร์ได้มากถึง ห้าแสน ครั้ง ก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น full frame mirrorless ที่ยอดนิยมนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!